สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบรัตน์มโนสินนะคะ กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะ นวัตกรรมผ้าขาวม้าคลายปวดนะคะสำหรับผู้สูงอายุหรือคนที่มีอาการปวดเข่า ปวดนิ้ว ปวด ในร่างกายใช้ได้หมดเลยนะคะ ในส่วนของสมุนไพรที่อยู่ในผ้าขาวม้าคลายปวดนะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือไพลนะคะ หรือว่านไฟแล้วแต่ภาคแต่ละภาคจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าไพลเนี่ยสรรพคุณของเขาก็คือแก้ปวด อันที่สองก็คือขมิ้นชันนะคะ ขมิ้นชันนี้ลดการอักเสบ อันที่สามก็คือผิวมะกรูดนะคะ เพื่อแต่งกลิ่นมีกลิ่นหอมน้ำมันหอมระเหย ตะไคร้ใช้ตะไคร้บ้านนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ บางพื้นที่เขาอาจจะใช้ใบหนาด ใบหนาดเนี่ยเอามาใส่ในลูกประคบเพื่อดูดพิษดูดความร้อน แล้วก็มีใบมะขามด้วยนะคะ หรือใช้ใบส้มปล่อยก็ได้ ทั้งหมดนี้นะคะ จะใช้แบบ สดหรือแบบแห้งก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำไป ต่างประเทศ ถ้าเกิดนำไปต่างประเทศหรือนำไปต่างจังหวัด เราก็ใช้สมุนไพรแห้ง แต่ถ้าเราใช้เองทำเองที่บ้านนะคะ ก็แนะนำขอให้เป็นสมุนไพรสด เพราะว่าตัวสมุนไพรสดนะคะ มันจะซึมเวลาเราเอาไปใช้งานนึ่งแล้วเนี่ยค่ะ ตัวยามันจะซึมออกมาจาก ผ้าขาวม้าแล้วมันก็จะไปโดนผิวของเราสีเหลืองๆ อันนี้ตัวของ ไพรขมิ้นมันจะช่วยลดอาการอักเสบ แล้วก็ลดอาการปวดนั้นถ้าขอแนะนำว่าใช้ได้ทั้งสดแล้วก็แห้งนะคะ อยู่ที่ เราต้องการจะใช้มากน้อยแค่ไหน หรือว่าเอาไปใช้ต่างประเทศหรือต่างจังหวัดหรืออะไรยังไงแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นขอขึ้นอยู่กับความเหมาะสม เรามาดูกันว่าวันนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้าง ง่ายๆเลยนะคะ ที่มีอยู่ในครัวเรือนของเรานะคะ หรืออยู่ในบ้านของเรานะคะ เป็นผ้าขาวม้า อันนี้จะเป็นผ้าขาวม้าก็ได้ หรือจะเป็นผ้าถุงก็ได้นะคะ แต่ขอให้มีรูนะคะ ที่เป็นรูนี้สามารถที่จะระบายความร้อนออกมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีผ้าถุงใช้แล้วแล้วเก่าๆนะคะ ซักให้สะอาดเอามาทำได้เลย วิธีการทำทำยังไง อันนี้มันจะเหมือนแบบกงจักรใช่ไหมคะ มันมีสี่ สี่แฉกแบบนี้ค่ะจักรมันจะมีห้าหรือเจ็ดแฉก เราก็เอามาทำแบบนี้นะคะ ตัดเย็บผ้าสองชิ้นนะคะ ผ้าสองชิ้นประกบกันนะคะ ประกบกันแล้วก็เย็บ แล้วก็ให้เหลือ ให้เหลือรูตรงนี้นะคะ รูตรงนี้นะ เอาไว้รูตรงนี้ไว้เพื่ออะไร เดี๋ยวจะบอก อันต่อไปก็คือกรรไกร แล้วก็มีเข็มก็ได้นะคะ พอเราได้แบบนี้เสร็จใช่ไหมคะ เราก็มาใส่สมุนไพร ก่อนที่จะใส่สมุนไพรนะคะ เพื่อให้น้ำหนักของผ้าขาวม้าคลายปวดอันนี้มันหนัก บางคนก็อาจจะใส่ทรายลงไปก็ได้นะคะ ใส่ทรายลงไปในรูนี้นะ พอใส่ทรายลงไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ เกลี่ยเกลี่ยให้มัน ให้มันอยู่ในทั้งหมดสี่ลูปตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ เอาสมุนไพรใส่ลงไปนะคะ ถ้าจะให้ดีที่สุดเราใส่สมุนไพรอย่างนี้เสร็จใช่ไหมคะแล้วก็เอาไม้แหย่รูนะคะแหย่รูเพื่อให้มันไล่สมุนไพรให้ครบนะคะอันนี้ ใส่ในรูนี้เสร็จใช่ไหมคะมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเป็น สมุนไพรที่มีอยู่ในสี่ช่องนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเรียบร้อยแบบนี้นะคะพอใส่เต็มเสร็จทำยังไงคะเราก็ใช้เข็มก็ได้นะคะเย็บ โดยพับมุมผ้าตรงนี้ลงเก็บชายให้เรียบร้อยเก็บชายผ้าที่มันลุ่ยๆให้เรียบร้อยนะคะแล้วเราก็เย็บไปมาให้สวยงามเก็บให้สวยงามนะคะเราก็จะได้ ผ้าขาวม้าคลายปวดที่สำเร็จรูปแบบนี้นะคะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าการที่จะใช้ผ้าขาวม้าคลายปวดในการลดปวดเราจะทำวิธีทำยังไงไปดูกันนะคะ เมื่อกี้ใช่ไหมคะเรารู้ขั้นตอนวิธีการทำรู้ ตัวยาสมุนไพรแล้วใช่ไหมคะต่อไปเรามาดูว่าเราจะนำไปใช้แบบไหนนะคะในเมื่อเราได้แบบนี้สำเร็จแล้วใช่ไหมคะเราจะใช้แบบนี้เลยมาโปะเข่าไม่ได้นะคะเราต้องนำผ้าขาวม้าคลายปวดนี้นะคะถ้าเป็นสมุนไพรแห้งเราจะต้องพรมน้ำนะคะให้ผ้าขาวม้าเขามีความชื้นก่อนนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่มีความชื้นตัวยาจะไม่ดูดออกมาเมื่อมีความชื้นเสร็จเราต้องเอาผ้าขาวม้านี้ไปนึ่งในซึ้งนะคะนึ่งประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเพื่อให้มันมีความร้อนหลังจากนั้นพออุ่นๆนะคะหลังจากนั้นเราก็นำผ้าขาวม้าคลายปวดนี้นะคะมาแปะที่เข่าของเรานะคะแปะไว้เลยนะคะให้มันอุ่นๆนะคะอันนี้สาธิตให้ดูแต่ถ้าทำในชีวิตจริงเราควรจะไม่ต้องมีนุ่งกางเกงแบบนี้เป็นเข่าจริงๆอะค่ะที่ไม่มีผ้านะคะก็โปะไว้อย่างนี้นะคะ จนกว่า ผ้าขาวม้าคลายปวดมันจะลดความร้อนลงไปนะคะเราถึงจะเอาเปลี่ยนอันใหม่แล้วก็เอามาประคบใหม่แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็บอกว่าแล้วจะใช้ได้นานแค่ไหนในผ้าขาวม้าคลายปวดอันนี้ก็จนกว่าถ้าเป็นลูกประคบสดนะคะก็จนกว่าความเหลืองจากลูกประคบเนี่ยมันจะมาโดนเข่าของเราจนไม่มีความเหลืองเราก็ทิ้งไปแต่ถ้าเป็นลูกประคบแห้งนะคะเราก็ใช้ได้ประมาณสัก โอ้เดือนนะคะใช้ได้เลยนะคะแล้วประคบครั้งหนึ่งก็ประมาณ สิบห้าถึง ครึ่งชั่วโมงนะคะปวดตรงไหนข้างไหนเราก็ประคบนะคะได้หมดนะคะหรือบางคนนะคะบอกว่าเขียนหนังสือมากนะคะหรือเล่นเกมมากนะคะอาจจะเกิดนิ้วล็อกอาจจะปวดนิ้ว ผ้าขาวม้าคลายปวดนะคะอันนี้เราก็สามารถที่จะเอานิ้วของเรานี้นะคะมานะคะใส่ตามร่องนี้ได้เลยนะคะแบบนี้ได้นะคะก็กำเห็นไหมคะใครที่นิ้วล็อกนิ้วติดหรือว่ ผู้สูงอายุที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ ก็กำแบบนี้เพื่อไม่ให้นิ้วเขาติดกันได้ เห็นไหมคะ เราไม่ต้องไปใช้อะไรใช้ผ้าขาวม้ามีสมุนไพรด้วยมีความร้อนด้วยนะคะ ก็จะคลายนิ้วล็อกนิ้วปวด เพราะว่าอย่าลืมว่าคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเวลานั้นเขา จิกแบบนี้ใช่ไหมคะ พอเขาจิกมือแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนิ้วตรงนี้นะคะ เล็บมันยาวมันก็จะทำให้เกิดการอักเสบได้ เพราะฉะนั้นถ้าดีที่สุดก็เอาแบบนี้นะคะ เป็นสมุนไพรแบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้คือภูมิปัญญาบ้านเราที่ดีที่สุดเลยนะคะ ผ้าขาวม้าคลายปวดนะคะ ที่บอกว่าประคบเข่านะคะ ประคบนิ้วนี่นะคะ มันมีสรรพคุณในเรื่องของแก้ปวดเข่า เคล็ดขัดยอก นิ้วล็อก นิ้วซ้น หรือว่าต้องการที่จะคลายเมื่อยได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือประโยชน์ของผ้าขาวม้าคลายปวดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันเป็นภูมิปัญญาของบ้านเราที่เราหาสามารถทำได้เองแล้วก็ใช้ได้เองในครอบครัวนะคะ แล้วยังบางคนนะคะ มีหัวธุรกิจในเรื่องของการค้า ก็อาจจะทำขายก็ได้นะคะ หรือทำในชมรมผู้สูงอายุไว้ใช้เองก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นขอฝากผ้าขาวม้าคลายปวดไว้ให้กับทุกๆท่าน หรือคนที่สนใจผู้สูงอายุที่สนใจในการทำแล้วก็เอาไปใช้สำหรับตัวเองในการดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอฝากด้วยนะคะ